เจ็บตาม
ไม่ใช่นิยาย ไม่ใช่ ละคร ที่ฉันมองเห็นอยู่นี้ที่แท้มันคือ ความจริง คือคนสองคน ที่บอกรักกัน และคนในนั้น หนึ่งคนคือคนที่ฉัน รักหมดหัวใจ สิ่งที่เธอแสดง ทุกๆถ้อยคำมันเธอนั้นพูดกับฉัน แต่ผู้ชายคนนั้นมันไม่ใช่ฉัน ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงจะยืนจะลุกจะเดินไป ฉันเหมือนคนกำลังจะตายที่ขาดอากาศจะหายใจ ฉันเหมือนคนที่โดนเธอแทงข้างหลังแล้วมันทะลุ ถึงหัวใจ เธอจะให้ฉันมีชีวิต ต่อไปอย่างไร ไม่มี อีกแล้ว กับเธอไม่มีเหลือสักอย่าง อยากตาย เสียใจแค่ไหน อยากรู้ บอกเธอได้คำเดียว อยาก ตาย
อืมโคตรเศร้าอ่ะ นี่ถ้าเราเป็นไทม์นะเราไม่ปล่อยให้คิมดราม่าคนเดียวแน่ ขึ้นไปร้องเพลงให้ฟังแล้ว
จริง
เฮียกูกินดังไปปะวะ
เจ็บที่ต้องพูด ว่าความรักเรามันจบแล้ว ไม่อยากให้เธอต้องผิด ว่า เราควรแยกทางนับจากนี้ สิ่งที่เธอรอคอยสิ่งที่เธอนั้นต้องการต่างจากฉันมันทำให้รักไม่เข้าใจ โบกมือลา จากฉันไป อยากให้เธอได้เจอ หนทางเดินใหม่อาจจะไกล ดังใจเธอต้องการ ส่วนตัวฉัน จะขอเป็นทางผ่าน ขอเป็นทางผ่าน ให้เธอก้าวไปอยากให้เธอได้เจอ หนทางเดินใหม่อาจจะไกล ดังใจเธอต้องการ ส่วนตัวฉัน จะขอเป็นทางผ่าน ขอเป็นทางผ่าน ให้เธอก้าวเดินผ่านไป ขอนั่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แหม ที่อย่างเงี้ยจะนั่งด้วยพอรู้ว่าจะต้องบินไฟเดียวกันก็แลกไฟแลกเกตตลอด
โอ้พี่ไม่ใช่อย่างนั้นพี่ ผมก็คิดถึงพี่คิมเหมือนกันนะครับ
อ่ามีคำว่าคิดถึงนะจ๊ะจะยิ้มกันเลยนะคนด้วยนะคะดูด้วยกันขนาดนี้ไม่ได้
พี่คิมผมมีอะไรจะบอก
อะไร
เลิกกับแฟนเก่าแล้วนะ
มีโอกาสแล้วมีโอกาสแล้ว
ยอนอนอ
ยิ้มเลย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 
แต่แต่ ผมมีแฟนใหม่แล้วพี่
นกทอง
โอ้ย
นกซ้ำนกซ้อนนกซีซีรีส์
เออ
มาวันนี้ยังต้องนกอีกเหรอ
มีนกเป็นภาษาอังกฤษด้วยอ่ะอีคิมมึงไม่ต้องนอยมึงไม่ต้องเยอะเข้ามาให้แค่แทะโลมแค่นี้ก็บุญหัวบุญโหแล้ว
ไม่อยากได้บุญหัวอยากได้บุญ
เก่งเก่ง
โหย อีคิมเราก็พอใจในสิ่งที่มีนะอย่าไปเอาแบบอิชาไม่ใช่รักแล้วก็ยังมีผัว
อะไร
หัวแรกต้องแรก
บอกว่ามี ผัวแล้วเนี่ยก็ยังรักอยู่
โอเค
เออ มีการพูดบทผิดและกลับมาพูดบทถูก
เพราะอะไรซ้อมมาแล้วซ้อมมาเลย
เพราะซ้อมมาดี วันนี้แน่มึงไม่ต้องกลับกูเลย ผัวกูไม่มาก็แปลว่าผัวกู ผัวกูไม่มีแปลว่าผัวกู เออมึงก็งงไปหมด
เออ มีงงนิดหนึ่งมีงงนิดหนึ่ง
ก็งงพวกกูก็ถามอะไร
แต่พอได้
เพราะฉะนั้นผัวกูไม่มีกูก็ต้อง friendly กับคนแปลกหน้าอ่ะ